ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้เป็นนัด วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้อง เป็นนัดวันทุกวันอังคารอยู่ตลาดศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อันนี้คือตลาดนัดไหว้แล้วนะครับเพราะว่า นายฮ้อยเพิ่นเอางัวควายเข้ามาหน่อยก็เนื่องด้วยปัญหา การแพร่ระบาดของโควิดกับมันมี โรคระบาดทางงัวควายนะครับเจ้าหน้าที่ เพิ่นก็ได้เข้ามาเข้มงวดในการนำงัวควายเข้าตลาด นะครับซึ่งเป็นคำสั่งจากท่านผู้ว่านะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ จะบ่ให้นายฮ้อย ที่อยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นไกลๆ งดให้เอางัวควายมาตลาดนัดหนองบัวลำภูสะก่อนนะครับพี่น้องให้สถานการณ์มันดีขึ้นจังหน่อย จังได้มาได้ผมก็จะได้อัปเดตข่าว บอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยาก เอางัวควายมาตลาดนัดศรีบุญเรืองช่วงนี้ของดก่อนนะครับพี่น้อง ซึ่งถ้ามันมีโรคระบาดเข้ามาแพร่พันธุ์ในนี้มันก็สิ ระบาดต่อไปในงัวควายของนายฮ้อยที่ อยู่ในพื้นที่นี้นะครับซึ่งการควบคุมโรคของเจ้าหน้าที่ก็สิได้ลำบากต่อไปนะครับก็เลย นัดนี้งัวควายเข้ามาหน่อยตอนนี้ เวลาประมาณแปดโมงกว่าหรือเก้าโมงนี่นะครับก็เริ่ม เริ่มไหว้นะครับปกติจะบ่ไหว้เร็วปานนี้นะครับคือเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้มงวดนะครับบางทีนายฮ้อยเพิ่นก็ มีการดื่มกินนะครับเหล้าเบียร์ เฮฮากันนิดหน่อยนะครับซึ่งมันก็นำมาถึง การแพร่ระบาด ของเชื้อโรคอย่างอื่นได้นะครับพอมีการ ดื่มกินแก้วเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ทางผู้ว่าเพิ่นก็ได้มีการประกาศอยู่เรื่อยนะครับทำให้นายฮ้อยเพิ่น ก็ได้นำงัวควายกลับบ้านกันการซื้อขายก็บ่คึกคักปานใดนะครับพี่น้อง ผมก็จะได้อัปเดตมาเว้าสู่กันฟังถึง หลายๆคลิปเวลาผมถ่ายทำไป ก็มีเสียงประกาศจากโฆษกของเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับ ซึ่งเสียงก็อาจจะบ่ชัดเจนมีการถ่ายทำใหม่ มีการตัดต่อใหม่อยู่เรื่อยนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยซึ่ง บางที่คำใดที่บ่สุภาพกิริยาท่าทางอาจจะบ่สุภาพ ก็เพราะว่ามันเป็นคลิปในตลาดนัดงัวควายคือความชุลมุนวุ่นวายของงัวควายแตกตื่นหามุมกล้องยากนะครับซึ่ง บางครั้งผมก็ต้องหามุมกล้องที่ให้มันสุภาพเพราะว่า ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นครีเอเตอร์ผู้หนึ่ง ครีเอเตอร์ก็คือผู้ผลิตนะครับคือซ้ำผมผลิต คลิปงัวคลิปควาย ผมก็ต้องรักษากฏชุมชนของ YouTube นะครับซึ่งเป็นเจ้านายใหญ่ของผมคือเจ้าของ YouTube นะครับ เพิ่นก็ต้องตรวจสอบคลิปนะครับคลิปคลิปแต่ละคลิป ผู้ใดรักษากฏชุมชนได้ก็สามารถแชร์ได้ นะครับถึงมีคำที่บ่สุภาพเพิ่นก็จะ บ่ให้แชร์นะครับซึ่งเป็นภาพที่มีความรุนแรงนะครับ กฎของ YouTube นะครับการเป็นยูทูบเบอร์มันมีหลายข้อนะครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะบ่รู้นะครับผมจะว่าให้ฟังนะครับมันมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ข้อนะครับที่ว่า แชร์ได้ แต่ว่าบ่มีโฆษณาซึ่งครีเอเตอร์หรือยูทูบเบอร์ทั้งหลายการทำคลิปนี้ มันมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันบางคนก็ทำคลิปเพื่อเฮฮาคือ TikTok คือความม่วนนะครับเอ่อถ้าคลิปแบบบ้านๆนะครับบ่ได้ต้องการสร้างรายได้ ซึ่งผมวิทย์ ภูดินนะครับตอนแรกแชร์คลิปกะ แชร์ไปเพื่อบันทึกความทรงจำเจ้าของซื่อๆนะครับบ่ได้คิดว่าการเฮ็ดยูทูบเบอร์มันมีรายได้นะครับพี่น้อง แต่ก่อนผมก็เฮ็ดคลิปเอ่อท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรมสาระบันเทิงทั่วไปเห็นของใดของแปลกของงามก็แชร์นะครับ บ่ได้รู้นะครับว่าการเฮ็ด YouTube เนี่ยมันมีรายได้นะครับซึ่ง ต่อมาก็ ช่องก็เริ่มเติบโตขึ้นมีคนติดตามหลายขึ้นเป็นพัน เป็นหมื่นนะครับ ก็จังมีโฆษณาเข้ามาก็ถามพี่น้องที่เฮ็ดช่อง YouTube นำกัน ก็ถึงได้รู้ว่ากฎของการที่ได้เป็นครีเอเตอร์การเป็นยูทูบเบอร์มีรายได้มีโฆษณาเนี่ยมันก็มีกฎนะครับ กฎที่เฮาห้ามแชร์ห้ามเฮ็ดห้ามเผยแพร่นะครับก็มีหนึ่งนะครับพี่น้องผมจะว่าให้ฟัง คลิป ที่มีอาวุธนะครับเป็นอาวุธสงครามเป็นมีดเป็นอาวุธที่เป็นอันตรายร้ายแรงนะครับห้ามแชร์นะครับพี่น้อง แชร์ไปแล้วอาจจะโดนลบคลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าแชร์แล้ว อาจจะบ่บ่มีโฆษณานะครับซึ่ง YouTube บ่ส่งเสริมนะครับหนึ่งนะครับสองนะครับยาเสพติดนะครับห้ามแชร์ห้ามเฮ็ดห้ามเผยแพร่นะครับ ยาเสพติดนี่นะครับจึงผิดกฎของ YouTube นะครับข้อที่สอง ข้อที่สามคือคลิปเด็กน้อยนะครับคลิปเด็กน้อยที่เป็นอันตรายอยู่ในคลิปนั้นนะครับเสี่ยงต่อ ความปลอดภัยของเด็กน้อยคือสิทธิมนุษยชนของ เอ่อ ของ YouTube นะครับซึ่งสำนักงานใหญ่เพิ่นก็อยู่อเมริกาเพิ่นให้สิทธิคุ้มครองเด็กน้อยตรงนี้นะครับห้ามเผยแพร่นะครับ เผยแพร่ได้แต่ว่าเป็นสนุกเฮฮานะครับแต่ว่าถ้าเผยแพร่แล้วหนึ่งโฆษณาจะบ่มีนะครับถ้ามีโฆษณาได้ก็ต่อเมื่อเด็กน้อยที่อยู่ในคลิปนั้นนะครับมีความ ปลอดภัยนะครับบ่สุ่มเสี่ยงต่ออันตรายนะครับบ่มีการเล่นมีดเล่นอาวุธ บ่มีการจะเสี่ยงต่อการจมน้ำนี่นะครับเป็นยกตัวอย่างอีกข้อที่สามที่ว่าคลิปเด็กน้อยนะครับบางครั้งก็ อาจจะ ปิดฟีเจอร์การแสดงความคิดเห็นนะครับคลิปเด็กน้อยทั่วไปก็อาจจะเคยเห็นนะครับนี่คือกฏชุมชนของ YouTube ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สี่นะครับคือห้ามแชร์เรื่องการเมืองนะครับคือเรื่องเชื้อชาติ เรื่องศาสนาวัฒนธรรมห้ามหมิ่นเหม่ห้ามดูหมิ่นกันนะครับแชร์ได้นะครับบ่มีโฆษณานะครับพี่น้อง YouTube บ่ส่งเสริมนะครับซึ่งผมก็หลีกเลี่ยง คือกันนะครับผมจะบ่ส่งเสริมผมจะบ่แชร์คลิปพวกนี้นะที่ข้อที่เว้ามานะครับ เอ่อข้อที่ ข้อที่หกนะครับหรือข้อข้อข้อที่ห้าที่หกนี่นะครับผมอาจจะลืมเนาะพี่น้อง เอ่อที่ข้อนี้ก็คือการแสดงผาดโผนนะครับการแสดงผาดโผนอันเป็นอันตราย การซุ่มเสี่ยงนะครับ แบบนี้ก็ห้ามเผยแพร่นะครับเพราะว่าเธอเผยแพร่ก็คือ บ่มีโฆษณานะครับเพราะว่าสินค้าเป็นหนังคือบ่มีโฆษณาสินค้าที่เพิ่นที่เอามาโฆษณาอยู่ในคลิปนั้นนะครับหนึ่ง ถ้า YouTube มาเห็นหรือองค์การยูเนสโกองค์การยูนิเซฟนะครับเขามาเห็นเขาปรับไหมสินค้าตัวนั้นเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์แล้วนะครับมันเคยเกิดกรณีนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งผู้เสียหายก็คือเจ้าของสินค้า คือคุณส่งเสริมให้มีการ เผยแพร่คลิปแบบนี้นะครับคือจำกัดสิทธิ์เพราะฉะนั้น YouTube ก็ถือปรับคือการเจ้าของสินค้าที่มาโฆษณาในคลิป แสดงผาดโผนซุ่มเสี่ยงอันตรายการเล่นอาวุธปืนผาหนาไม้ ก็ได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าทุกชนิดนะครับ จะบ่เข้ามาโฆษณาในคลิปแบบนั้นเลยนะครับพี่น้องผมจะบอกจะเว้าให้ฟังนะครับ เราข้อต่อไปเนาะครับพี่น้องข้อต่อไปคือ อ่าการส่งเสริมทางเพศนะครับมีการซุ่มเสี่ยงภาพหมิ่นเหม่ทางเพศนะครับมีความล่อแหลมนะครับ จะบ่ได้โฆษณานะครับหรืออาจจะโดนตัด คือคลิปนั้นจะโดนลบไปโดยปริยายโดยบ่รู้สาเหตุแล้วก็ทาง YouTube จะบ่แจ้งกล่าว เจ้าของคลิปนะครับพี่น้องที่หมู่เฮาเห็นใน TikTok ที่เห็นผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำนั่นนั่นเป็นคลิป TikTok นะครับที่เฮาเห็นกันคือแชร์ได้ แต่ว่าครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ทั้งหลายถ้าไปแชร์คลิปแบบนั้นนะครับ มีสิทธิ์ถูกตัดคลิปดีบ่ดีถูกลบช่องไปเด้อนะครับพี่น้องห้ามแชร์ภาพลามกอนาจารสื่อไปในทางเพศนะครับห้ามส่งเสริมห้ามแชร์ห้ามเผยแพร่นะครับ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายหน้าใหม่ที่อยากเฮ็ด YouTube มีรายได้สร้างรายได้นะครับห้ามนะครับพี่น้อง แล้วข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปคือ วาจาที่บ่สุภาพนะครับมีการเว้ากันที่บ่สุภาพภาษาเก่าภาษาโบราณเฮานะครับหรือเป็นภาษาใหม่ๆที่บ่สุภาพนะครับผมบ่ยกตัวอย่างหมู่เฮาก็สิฮู้กันอยู่นะครับว่าคำใดที่บ่สุภาพ อาจจะเป็นภาษาพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาก็สิมีได้นิดหน่อยนะครับ ภาพการทะเลาะวิวาทภาพความรุนแรงนะครับห้ามแชร์นี่คือกฏชุมชนของยูทูบเบอร์นะครับที่ผมจะได้บอกกล่าวญาติพี่น้องเอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดิน ว่าผิดกากราบขอโทษขออภัยเนาะครับ อันนี้ล่ะคือปัญหาในการถ่ายทำคลิปของผมอยู่ในตลาดงัวมันเป็น วินาทีต่อวินาทีมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมก็พยายามจะบ่ให้ภาพนั้นเผยแพร่ นะครับซึ่งบางครั้งผมกำลังถ่ายทำอยู่นายฮ้อยเพิ่นก็มีการเว้าหยอกล้อกันนะครับเรื่องทะลึ่งตึงตังลามกอนาจาร บางครั้งเพิ่นก็มีการดื่มกินกันเหล้าเบียร์นะครับเป็นคำที่บ่สุภาพนะครับผมก็บ่อยากเผยแพร่ บ่อยากให้ภาพนั้นออกมานะครับหรือภาพการ สูบยาคาบยาสูบนะครับคาบบุหรี่นะครับผมจะพยายามหลบมุมนั้นบ่เผยแพร่นะครับซึ่งพี่น้องก็รู้อยู่กันดีนะครับ ยาสูบกับของมึนเมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะบ่มีการโฆษณาในทีวีนะครับพี่น้องก็เห็นกันอยู่ นะครับซึ่งมัน ผิดกฎของยูทูบเบอร์นะครับนี่คือปัญหาในการถ่ายทำคลิปของผมที่พี่น้องได้เห็นกับว่า คือบ่ถ่ายก้นให้เบิ่งแหน่คือบ่ถ่าย ตีนถ่ายเล็บ ตีนถ่ายเท้าของงัวของควายให้เบิ่งแหน่เพราะว่าบางครั้ง ผมหามุมกล้องบ่ได้นะครับก็พยายามหาหนึ่งงัวยางวนสองชุลมุนวุ่นวายสามพอเสร็จได้มุมกล้องก้นงัวก้นควายหางงัวหางควายงามๆ ภาพตรงหน้าที่เห็นนายฮ้อยเพิ่นกำลังถือ เครื่องดื่มนะครับซึ่งมันบ่เหมาะสมนะครับผมก็หลีกเลี่ยงตรงนั้นก็ให้เข้าใจผมนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้ทำความเข้าใจแล้วก็อันสิ่งใดที่ผมผิด เว้าผิดหรือสื่อสารผิดผมก็กราบขอโทษขออภัยที่เป็น ให้กำลังใจ ให้วิทย์ภูดินช่องใหญ่เติบมาได้ทุกมือนี้นะครับผมก็พยายามที่จะปรับปรุงในการถ่ายทำคลิป เพื่อสาระประโยชน์ตลาดนัดงัวควายราคางัวควายตามคอกตามฟาร์ม งัวควายสายพัฒนาต่อไปนะครับ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังใจผมนำนะครับ ซึ่งพื้นเพเดิมผมของวิทย์ ภูดินเป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง บ้านเกิดอยู่บ้านภูดินนะครับ ตำบลโคกกออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ผมมาทำงานอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับกับมาสอแสวงหาตลาดนัดงัวควาย ก็ได้มาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับซึ่งแตะกอนนั่นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมก็ไปถ่ายคลิปอยู่ตลาดบ้านหันก็เป็นตลาดนัดงัวควายที่ใหญ่จังหวัด เอ่อเป็นตลาดหนึ่งที่ใหญ่ในภาคอีสานนะครับซึ่งความต่อเนื่องในการแชร์คลิปตลาดนัดงัวควายผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่า วิทย์ ภูดินก็มีงานประจำอยู่นะครับบ่ค่อยมีเวลาได้ไปตลาดนัดถ้าไปตลาดนัดผมก็ต้องหยุดงานมือหนึ่งหรือหยุดงานเครื่องมือนะครับพี่น้อง พอมาอยู่หนองบัวลำภูมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็พยายามลางานเครื่องมือตอนเช้าแต่มาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฟัง ราคางัวควายล่าสุดพัฒนาการเป็นไปทางใด นะครับตอนนี้เพิ่นนิยมงัวควายแบบใดก็เพื่อได้แชร์คลิปแชร์ประสบการณ์ บอกเล่าความเป็นจริงนัดต่อนัดนะครับซึ่งตลาดนัดศรีบุญเรืองมีทุกวันอังคารนะครับพี่น้อง แล้วก็ตลาดหน้ากลางอำเภอหน้ากลางนั่นจะมีทุกวันจันทร์นะครับ เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าให้ไปถ่ายอยู่ตลาดนัดหน้ากลางให้แน่ก็ไป นัดหนึ่งแล้วนะครับที่ได้แชร์ไป เอฟ ซี พี่น้องที่ได้เบิ่งกันมาก่อนๆนั่นนะครับ นี่นะครับคือผมก็จะได้บอกเล่าบอกกล่าวกันไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะจังเบิ่งกันคลิปต่อไป ในอนาคตผมก็พยายามจะนำเสนอในภาพในมุมที่ดีรายละเอียดมีความคิดเห็นจังใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปติชมได้นะครับพี่น้องผมเป็นแก้วน้ำที่บ่เต็มนะครับ ยังต้องการเรียนรู้ยังต้องการพัฒนาตนเองพัฒนาช่องให้ใหญ่ต่อไป เพื่อข้อมูลจะได้ถูกต้องนะครับที่ผมว่ามันบ่แม่นคลิป TikTok เพื่อความเฮฮานี่คือความยากง่ายในการถ่ายทำคลิปของผม ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ